แม่ไข่ได้ครับนี่เบ่งวงนี่ตัวนี้ก็คิดว่าอยู่กับตัวนี้
ค่อยค่ำแล้วเด้อพี่น้อง ค่อยค่ำมาแล้วก็คิดฮอดลูกเนาะเฒ่า
ว้ายธรรมดาละ อุ้ยได้การแล้ว
โอ้ มันสุกหมดแล้วเด้อเฒ่า
เดี๋ยวเราเอาลงอีกชุดหนึ่ง
นั่นน่ะ
จะแสบป่ะพี่น้อง โอ้เกินหนาๆเหมือนน้ำยังแสบอ่ะ นี่ปัดบาด
เอาออกเลยเฒ่าตัวนั้น
อ๋อธรรมดาละคันคำนำกับมือเป็นธรรมดา
มาเด้อพี่น้อง มากินปิ้งปลา
อืมคนนะครับน่ากินบ่พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมว่าละปิ้งปลาแต่ว่าไม่คือหอมแท้แต่หมกเพลยใหญ่ปางคนว่าหมกเครื่องในไก่
ไข่แม่ไข่เด้อเฒ่า
เครื่องในไก่บ้านกระแตได้เป็นอาทิตย์นั่นแหละครับเสื้อตู้เย็นไว้มีได้หมกกินจากเธอ นี่ครับพี่น้องปลาเสือมองเสือด่างมาแล้วปิ้งมัดนี่แหละครับมื้อนี้ถ้ามากินนำกันเด้อครับ
ที่เด็ดเด้อพ่อน้อง ปลาก่า กับแม่ปิ้งปิ้ง
แต่ว่าปลาดุกตัวนี้ตายก็แต่งวดก่อนก็แช่แข็งไว้กำลังเอามาเอ็ดกินนี่แหละครับปลากาโอ้มีแต่ตัวงามเลยดังไฟไว้เรียบร้อยครับ
เอาทาเกลือเถาะ กระปุกเกลือเด้อ
เอามาแล้วเด้เลยก็ได้
อยู่สองเฒ่ามีแต่แนวกินพี่น้อง
เอา
อันนี้ก็บักข้าวโพดสาลี แม่ปางต้มสุกแล้วเด้อนี่ นี่น่ะ อีลุงหมอเอามาให้ พ่อใหญ่สมจิตเอาให้
กินฮ้อนๆแซ่บขอโทษ
อืม เราสิตำแจ่วบักกอกบ่เฒ่า
นะ
มากินแจ่วแมงดานั่นบ่
เออ ว่าเรากินกับเจียวแมงดาหอมนะ
บ่
ช่วงนี้กินเจียวแมงดาพี่น้องได้เจียวแมงดาเจียวแมงดานี่ละแซ่บก็ดอกกินยำเลยก็ได้
จีบักกอกใส่ซั้น โอ้ คือย่างคักแท้
เต็มเตาเลยแล้วมัน
อืม เราก็เอายายนำหมู่นั่นล่ะเฒ่า ทาแล้วก็ยาย ตัวใดมันสุกเราก็คีบออก ตัวใดมันบ่สุกเราก็เอาหยับเข้า โรยไว้นำหมู่น่ะ
เต็มเตาแล้วยากเลยล่ะพี่น้อง
อืม
ตัวนี้ไข่ดิตัวสีโอนๆตันๆจังหน่อยนึงนี่ขยับไปจังหน่อยก่อนอาศัยว่ามันเสือได้หลาย
ปลาก่าก็น่ารักแท้ เอาเปาะแอะแปะอยู่ว่ามันคนอ้วนน้อย
มันปลุกปลอมอยู่บ่
อืม เฮ็ดปะล่อมอยู่ปานนี้น้องแบมเอาโลด
แหน่เอาเหือหลานนี่ล่ะ
เอาเป็นปลาน่ารักเด้อล่ะ จั่งถามมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ตายพ่อน้อยปิ้ง
ปิ้งปลาโอบเกลือครับพี่น้องมื้อนี้ถ้ามากินนำกันเด้อครับ
ปลามันดีขนาดเดะ
ปลามันดีขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม
น่ากินบ่ครับแบบพริกพริกกันเด้อ
ปิ้งแล้วแล้วเอาไปส่งให้ยายเบิด
พริกรอบนึงแล้วเด้นี่
มันต้องพลิกดูเดะเฒ่าปลาดุก
จังหวะบางยาหรอก
มันถ้ามันสิติด
พริกนึงเนาะหนังเลิกเบิด
อืม
มองแสบซะนี่หนังปลาดุก
เราต้องพลิกดูดู๋ บ่คือปลาก่าเดะ ปลานี่มันก็เป็นเกล็ดอย่าการ
โอ้มีท่านมีท่านปิดแต่พริก
อืม
เบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อตัวนี้มันอยู่ในตัวนั้นมันอยู่นอก
อืม
เออ ความร้อนมีหลายกระดอตัวนั้นอยู่เนาะ ปิ้งแซ่บๆ แม่ไข่ได้ครับนี่เบ่งวงนี่ ตัวนี้ก็คิดว่าอยู่กับตัวนี้ ตัวละเบ่งเบ่ง
อีลุงสมเอาไปปิ้งเอาอีลุงสม
ปลาแม่ไข่แซ่บ เอาคือเพิ่นแล้วมึงเย็นนี่
อืม อันนี้ก็เอาไปส่งให้ยายเบิดปิ้งสุก เลาบ่มีไฟบ่มีเตาคือเราเดะ
โห
เลากินแก๊ส <chuckles>
แม่นบ่
อืม
ธรรมดาแต่ละเฮือนก็ต้องมีไฟมีถ่านมีเปลือนละมีแม่นบ้านเซาในเมือง
อ้าว เลาบ่มี
บ้านนอกบ้านนาเฮามันต้องมีเตาฟืนเตาถ่าน
เลาบ่ได้ดังเดะเฒ่า เลาบ่มีเลาบ่ดังเลยเดะ
โอ้กินน้ำเตาแก๊ส
แม่น
โอ้มีกระปันเลยละ
ก็เป็นจั่งใด มันก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ
พอพื้นความแซ่บมันก็สู้แนวนี้ไม่ได้แล้วครับพี่น้องดังเตาดังถ่าน
สบายสบาย เอาที่สบายใจ
โอ้
อืม
<laughs> คือเอาดีแต่เอาที่สบายใจ
แม่ใหญ่ปางก็มักอยู่เดะ
นี่มันกำลังบีบมันออกครับพี่น้องน่ากินบ่ครับ
ไคอยู่ดอกมันปลาตัวสดเนาะเฒ่าเนาะ
กับแจ่วแมงดาหอมๆปลากาสดอยู่แต่ว่าปลาดุกมีสดกระดอครับเฮาตู้เย็นไว้สองสามมื้อละ กะละแซ่บคือเก่าละครับ
เอาถ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้อง เราก็ถ้ามากินนำพ่อน้อย มื้อนี้พ่อน้อยเป็นกุ๊ก
มีต้องห่วงละปิ้งสู่กินแซ่บๆมื้อนี้
กำลังสิมืดบ่เฒ่า
พาพี่น้องชมบรรยากาศค่อยค่ำนะ น้องยาพ่อน้องจอมเพิ่นแย่ไข่มดส้มก็ได้บักหลายเติบอยู่เด้
โอ๊ย ค่อยค่ำแล้วเด้อพี่น้อง ค่อยค่ำมาแล้วก็คิดฮอดลูกเนาะเฒ่า
ว้ายธรรมดาละ
พากันปะง่องปะแง่งอยู่ไสล่ะป่านนี้
อยู่ดีสบายอยู่แล้วนะครับ
แต่เก่าหวาแม่ใหญ่ปางลูกไปเรียนหนังสือ พ่อน้อยก็ไปหาขายของ ยามส่ำนี้มาเข้าเรือน ดึกมาเสียงรถ อั่น แก่อ้อย ตื๊ดตื๊ด
ดูโผกูอยู่แนวเลยเนาะ
<chuckles> โอ้ย ลุกขึ้นมานั่งไห้หั้นนะ
<laughs> คิดว่าในใจ
คือสินอนขดปะง่องปะแง่งอยู่น้อ รึอยู่จั่งใดน้อ แม่ปางก็คิด คิดฮอดอยู่เดะเฒ่า
เออดีแล้วละคือหอดใครก็มีคือ
เลี้ยงลูกใหญ่เออ ฮ้วย ตีหนึ่งตีสองนอนตื่นแล้วมันก็ นอนบ่หลับเดะ พลิกหน้าพลิกหลัง อือ มัน มันอ้ายอินกำลังงาม
โอ้ มันกำลังฝดออกบานซุปนี้น่าจะสุกแล้วล่ะครับพี่น้องดูมันกันนะโอ้ได้การแล้วเนาะสุกคักหลายมันละเป็นเป้า
อย่าเว้า <chuckles>
อุ้ยได้การแล้ว
โอ้ มันสุกหมดแล้วเดะเฒ่า
เดี๋ยวเราเอาลงอีกชุดหนึ่ง
นั่นน่ะ
จะแสบป่ะพี่น้องได้การเลยปากกา
แม่ไข่เด้อนี่เนาะ ท้องไข่อ่องปูอ่องป่องอยู่
เลยโอ้ยน่ากินขนาดพี่น้อง
ปลาก่ามีแต่ปลาก่าสดเนาะ
ตัวนี้จังหน่อยก่อน
มันสิแซ่บคือว่านั่นล่ะ
ปลาดุกเฮาเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเบิ่งปลาดุกกันเด้อพี่น้องหอยคือติด
เว้าแล้ว
เพื่อมีได้ตัวน้องปลาดุกนี่ติดหนังหอมหมดแล้วละมั้ง โอ้โห <laughs> เอ้าสุกแล้วล่ะ
ปลาดุกสุกแล้ว
มันอยู่ศูนย์กลางไฟแห้งกว่าหมู่โอ้แต่เสียดายแท้นี่
มันมันเนาะ เอ้า
ซิมก่อนนะ
นี่
อืม เลยยังหอมยังกรอบก็ดอก จังไหนนึงตัวนี้
เอาซุมนั้นลงมาใส่เถาะ
เอาตัวนี้จัดไว้นอกสิเนาะ
อืม
โอ้เราได้ซื้อใหม่ตัวนี้มันมีดีดต้องเอาตัวดีดปึ้งดีดปึ้งมันขีบง่ายไหม ยามเขาวางมือดีดปึ๊บออก
ซุมนี้ปิ้งไว้เลย
ทาเกลือก่อนเด้อพี่น้อง ปลาขาวสู้ไว้อยู่แล้วนี่ ปลาขาวกินได้เพิ่น
คราวเดียวอือคราวเดียวก็ได้กินแล้ว
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
อืม
น่ากินปะ
มันตาแซ่บ
นี่มันเป็นปลาหน้าบานตัวผู้เฒ่าเพิ่นผ่าห้องคือละแม่นอยู่
นี่น่ะแหม
แม่น นี่ก็โตงามเด้ ปลากาก็ยังอีกตัวหนึงหมดตัวหนึง
มันได้หมดบ่
ยัง ปลาหน้าบานยามนี้มันโอนเลยเด้ตัวเต็มตุลุตุลุอยู่ นะหมดตัวนี้ละปลา โอ้เกินหนาๆมันน่ามันแซ่บอ่ะ นี่เปิดบาด
เอาออกเลยเฒ่าตัวนั้น
เดี๋ยวก็ไปล้างมือก่อน แสบมือไปเสือ
เออ กินปลาแซ่บแซ่บ กินปลาแล้วพี่น้องจั่งมีวิตามิน
ซีนโง่ก็มีแค่เดียวละ
วิตามินหลายซี้เนาะ <laughs>
<laughs>
สุกแล้วนี่
สุกเนาะ
เออ สุกแล้ว
โอ้ยอิ่มสลีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้พอน้อยเลยเสียนกกินปลาผู้เดียวบ่เนาะ
บ่ได้อิ่มสาลี อิ่มน้ำ
บ่
อือ เป็นสีเป็นอันนั้นก็ยังว่าเนาะ คันกินยาแล้วมันก็เป็นเอิบจั่งซี้เนาะ เอิบเป็นก้าวเป็นก้าวมาแล้วก็ ปวดหัวพี่น้องเอ้ยฮอดยามบ่ายมา
หือ มีคันคักปลาเลยตัวนี้เอาจังไรกัน
ตัวนั้นบ่สุกแล้วบ่เฒ่า
ว้าโอ้ดีนหมดโอ้ว่ามันเผือวะ
หลานน้อยมาอยู่ เอาสวัสดีครับแฟนคลับหน่อยลูก สวัสดีครับ เอ้ย
มาแต่สิเลยบักละ แม่แอมเด้
เว้า แม่แอมไปหยังลูก ไปเติมแก๊ส
ไปกินเผลอฮะนะ
<coughs> หลานน้อยก็
แต่ยาม
บ่เมียเรือนเดะ
ปะเหลืองเออเฮ้ยอยู่
ไปไปไปท่าไปท่ายายอยู่พู้นลูกไป
กินสลี่เหลืองบ่ ฮะปลานี่ จังไรกับซุกนะครับพี่น้องปลาขาวซุกไว้อยู่ สุกแล้วได้ครับพี่น้องบาดนี้
ไปเฒ่าเอาไปกิน
ปลาขาวมันสุกไว้แต่ว่าอันนี้เอา ความร้อนไว้ข้างๆสิดอกครับอันที่ ปิ้งก่อนแล้วครับ
ไปไปไปหากินเราบัดนี้
บาดนี้
กินแล้วได้เข้าเรือน
โอ้ยเปล่าเลยแม่ล่ะอันนี้มันก็จะมืดนึง
ฮ้วย มัน จะมืดจั่งใดพู้นน่ะ เบิ่งแหน่มันมืดอื้อลือเข้ามาแล้วเดะน่ะ
อ๋อธรรมดาละคันค่ำน้ำก็มืดเป็นธรรมดา
มาเด้อพี่น้อง มากินปิ้งปลา
อืมขอบคุณนะครับน่ากินบ่พี่น้อง
อันนี้เด้อมันสิจ้ำกับแจ่วแซ่บ
กินขี้ขมมันเนาะ
แม่น หยอดน้ำปลาใส่จักแนว
ขมแซ่บๆ
สำหรับแม่ปางบ่มักกินเผ็ด สุกแล้วล่ะเฒ่านั้น
เออ
โอ้ย
ไปบาดนี้พี่น้องมาเด้อครับพี่น้องบาดนี้ มากินข้าวแลงเด้อครับนี่กำลังมืดพอดี กับแจ่วแมงดาถ้วยเก่านี่แหละครับ มันแห้งแล้วก็เอาซ้อนตีตีส่งเฮาแซ่บคือเก่ามื้อนี้ซื้อมาเกาะพร้อมได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินแต่อันแฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าซื้อมาเกาะก็แซ่บเด้อหลดลองเบิ่งโอ้แม่นอีหลีครับพ่อน้อยก็มีเคย
กินกินเถอะ จ้ำกันเด้อพี่น้อง
ได้ลองเบิ่งแล้วติดใจ ปิ้งปลาดุก อ่ะสิมปิ้งปลาดุกนี่ละก่อนถอดไม้ออกก่อน
มันจะตัวมันมันปะ เจ้าขมแท้
มักมองของผมนี่ละ <laughs> มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ
อืม ทั้งหอมทั้งแซ่บ
มีปลาดุกบ่เฒ่า
อืม ลองเบิ่ง แซ่บ
มันจั่งบ่มีก้างหลายเนาะ อืม นัวแท้
หมกเครื่องในไก่บ้านได้ครับอันนี้
บัดแลงเขาก็มา มันบ่ไปหา
เดี๋ยวติดซ้อน
แกงคือกรอบดี
แกงขี้ไก่ ผู้เฒ่าห้อง ผ้าห้องแต่เขา
แกงขี้ไก่ เราปลูกเองเดะ
หน่อยน้อยๆปองแงแปง
มีไข่บ่เฒ่า
กำลังบีเบิ้ง โอ้เริ่มติดออกไปนำเดี๋ยวเราเล็มหมด ว้ายกำลังไข่อ่อน ดีกินเลย
หลายอยู่เด้อ
ไฟเฮาคือดับ
เออบ่เดือดแล้ว
เปิดเบิ่งกันเด้อ ไฟมืดหรือว่าเป็นน้ำสวิกมันวะ โอ้มันเป็นใน สวิกมัน
มามากิน
โอ้มือกล้องสำรองมีค่อยเป็นประเลิศพี่น้องพอเห็นอยู่แล้วเนาะ ไม่บี้ไว้วางหันไปสิเลยโอ้พี่
อ้าว
ลืมข่าวพี่น้องเลย อืมมอเตอร์ไซค์เอ้ยตามเว้ย เมฆไอ้ปุ๋ยเอ้ยเข้าหนุ่มพ่อเด้อ พี่น้องทุกคนละครับทั้งในประเทศต่างประเทศ ปลากากระเสียบ ซิมไข่มันกันนะ
ปากกามันดี
ไข่ใหญ่เลยครับพี่น้อง แสดงว่าไฟมันจะเสียแล้วนี่ อืมแจ่วแมงดาเสื่อมคอ แซ่บอีกแบบนึงเลย
นัวบ่เฒ่า
อืม
นี่สมๆจักหน่อย
ปลาขาวขี้ขมจากบาทกันเด้อบาท มาขมๆนี่แหละ
ลองกลางอ่ะ
อืม ปลาน้อยทำนี่ ยำเลย
กินข้าวซองเฒ่าพี่น้อง มองแม่งมองแม่งเลย มื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะ
เริ่มเข้าหน้าฮ้อนแล้วบัด อย่าหนาวละ อืม ยุงตัวบักใหญ่
ยุงรำคาญ แต่ว่ามันก็บ่อยู่กินข้าวนำเรา
<laughs> แม่เพิ่นมาแล้วแล่นนำรถเลยบ่
อิ่ม อือ แค่นำยายปาง
จำน้ำมกไก่อีกบาทนะ
ยืมฮอดจักรยาน
ตัวนี้ก็ไข่อีกตัวนี้ไหม โอ้โหเต็มท้องไอ้เป่ง กินไข่มีแล้วนะ โอ้แซ่บครับพี่น้อง
อร่อย
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับแม่ปางครับกินข้าวสองเท่าครับแรงนี่ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ มาเด้อพี่น้อง
ปิ้งปลากามันดีครับพี่น้องยามนี้แซ่บ
กินปลา
มันกู้ปลาหรือว่าแซ่บกู้ปลา